นี่ครับผมน้องชายพามาชมวิว เดี๋ยวจะให้ดูครับผมนี่วิว โคตรสวยเลย นี่ครับผมวิว จะเห็น สระน้ำที่
På i taxibilen.
โอเคครับเพื่อนๆอยู่ในเมือง ลินเฉียปิงแล้วครับผมมา หากินอะไรกัน จอดอย่างนี้เลย นี่รถเก่าครับผม ไม่รู้รถใครแต่ขอถ่ายกันแล้วกันนะ แอบถ่ายสาวสวีเดนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมโอ้สุดจัดเพื่อนๆเอ้ย
ก็ต้องเรียก
เรียงล่ะ
Okay. Yeah. Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I
นี่ครับผมน้องชายพามาชมวิว เดี๋ยวจะให้ดูครับผมนี่วิว โคตรสวยเลย นี่ครับผมวิว จะเห็น สุดยอดเลยครับเพื่อน ก็จะมีที่นั่งกินไอตรงไอติมกาแฟ นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไป ดูว่ามีอีหยังกินนะครับผม
แม่นะ มันมีเขาเรียกว่าอะไร เป็นไงครับบรรยากาศ
สุดยอดครับบัส ไบเกอร์เมียเผลอแล้วถอกกัน
เฮ้ย ฮาร์ดเบเกอร์เมียผมไปเจอกันไปครับบรรยากาศสุดยอดมาก
ครับผม
ไปว่ายน้ำ
ก็ต้อง เช่าแพไหมไม่ใช่เหรอทำไมเขาไม่มารับวะ โอ้ ถ้าบ้านเราก็ปลาย่างส้มตำแล้วเพื่อนๆเอ้ย
ว่ายไหมล่ะ
ฮะ
ว่ายไหมล่ะ
<laughs> มีทูบบ่ละ <laughs> มีทูบเทียนไหม โอ้สุดจัดดูยูนัสของเราดิเพื่อนบิ๊กไบค์เรา FC ของเราเป็นไงบ้าง Finns det någonting att äta eller?
Macka.
Macka.
Nej, inte
หาเนื้อดิ
มีครับ มีแฮมเบอร์เกอร์มีอย่าง
เพิ่นหิวข้าวอ่ะ
อ๋อนั่งหมดเลย
Kan äta någonting så länge sen vi kan gå och äta riktiga mat sen. Eller?
อ๋อ
Ja. ไป
ขอรู้ไหม
เดี๋ยวค่อยไปกินอาหารแบบจริงๆนะครับผม
Ska vi käka i stan sen?
บ้านสีแดง
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดี
เขาบอกว่าไม่ดีครับผมเพราะไม่มีอะไรกิน นี่ครับผมผู้คนก็จะค่อยๆมานะครับผม โอเค ไปดูกันซิว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในก็ จะมีกาแฟ ไอติมนะครับผม จะมี หลายๆรส ก็จะมีรถบัสรถสามล้อรถปิกอัพเอ้ยไม่ใช่ หลายรถครับผมรสสตรอเบอรี่รส ส้มรสมะม่วงรสอะไร จะมี ขนมกินกับกาแฟนะครับผม เพื่อนสะใภ้ก็บอกว่าอยากแดกเค้กนะครับผมก้อนเบิ่ม
Kan jag käka i stan?
ก็ นี่ครับผม ไอติมแท่ง ไอ้หำน้อย
ใส่แว่นสิโชว์
หำน้อยฮะโอ้ยสุดจัด สุดจัดดีเลยวะ
Say hi
นี่
Say hi
หวัดดีเด้อหวัดดีกล้องเด้อ
ดีครับสิ
หวัดดีกล้องเด้อ
Say hi ใส่กล้องหน่อย
หวัดดีแฟนคลับดิ
Say hi ใส่กล้อง
แฟนคลับดิ
ทำอย่างนี้ หรือทำอย่างนี้ใส่กล้องแล้ว
ขี้อายบ่ได้ดอกไอติมอ่ะ เออบ่ได้ดอกไอติมอ่ะ นี่ครับผม ที่นั่งข้างในก็มี แล้วก็เดินออกไปข้างนอก โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวหาดูก่อนว่าจะกินอะไรหรือเปล่า เป็นไงได้อะไรบาร์เบเกอร์
โอ้ตอนนี้ได้ไอติมครับพี่
โอ้ย
รสชาติก็ประมาณนี้ครับ
เท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่อ่ะ
80มั้ง
อดดิ
สองอย่าง
80 คน นี่ครับผม เค้ก
ชิมไหม
สตรอเบอรี่
รายการ
ติโทวั
ช่วงนี้เพิ่มความหวาน
นผู้บ่าวลูกทุ่งกับ
อันนี้กิ๊กครับ
นั่นเหรอ
โอ้โห
เอาทำไมไม่
ไม่สู้กัน
ยูนัสโด วิโก้เด้ออะไรบร
Det går bra.
ใจดีครับผมซื้อเป๊ปซี่ให้ด้วยครับผม
อืม
เกรงใจ FC แทนที่จะเลี้ยง FC FC เลี้ยงไอ้สัสอย่างวะ นี่ครับผมโอ้บรรยากาศ
ขนมปัง อะไรนะ ขนมปังเลยนะ
ผม แก้ว นี่ครับผม เหงื่อออกหมด โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวกินกาแฟเดี๋ยวไปต่อ
เน็ตช้าตอนนี้
เอาเค้ก
เราอยู่ นี่ครับผมขอบเลยครับขอบแม่น้ำเ
มันจะกินเหรอ
ป็น น้ำบ่อน้ำจืด ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าใหญ่ที่สุดในสวีเดนครับผม
ใช่ครับเนี่ย แม่น
ชื่อว่าแว่นันนะครับผม
นี่ก็จะเป็นแวตเตอร์ครับ
แวตเตนก็จะลองลงมาเป็นบ่อน้ำจืดที่ ใช้กันทั่วสวีเดนมั้ง เขาก็จะต่อแล้วก็ไปถึงบ้านนู้นบ้านนี้
เขื่อนนี้เหรอ
ใช่อารมณ์มันเขื่อน
อื
อันนี้ก็เป็นไข่นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นไต
อันนั้นก็จะเป็นคล้ายๆหำ บ่ได้สาระอีหยังบาดไบเกอร์จะดีอยู่แล้วอ่ะ ขี้ดีอยู่แล้วอ่ะ แก้วตี เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว
Inte.
ในเมืองต่อ ไปลากไก่ดิบลงน้ำ
Vad är ni sugen på? Ris, grill, hamburgare,
หมดแล้ว
stek.
เดี๋ยวเจอกันเพื่อน
Vad vill du äta? Går vi taxi bilar här?
โอเคครับเพื่อนๆอยู่ในเมือง ลินเฉียบปิงแล้วครับผมมา หากินอะไรกัน จอดอย่างนี้เลย นี่รถเก่าครับผม ไม่รู้รถใครแต่ขอถ่ายกันแล้วกันนะ มันมีงานแบบว่า ประชุมรถเก่านะครับผม นู่นอีกคันหนึ่ง แบบว่าฝูงรถเก่ามาแบบนู่นอีกคันหนึ่ง มาเจอกันที่เมืองลินเฉียบปิง เราจะมากินร้านไหน
นี่นะครับร้านนี้ครับ
ร้านนี้เลยครับผม
ลองเสี่ยงดูครับร้านนู้นเต็มครับ
ร้านนู้นเต็มครับผม บรรยากาศโคตรดีแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไร
มีคนเหรอ
นี่ครับเมนู เพื่อนๆอ่านเอาเลยครับผม
Och pepper bacon.
นี่ครับผมสาวโคตรสวยเลยครับ
Har du något tips?
โอ้ สาวเสิร์ฟสุดจัด
Var det?
Jag gillar ju också hamburgaren väldigt mycket själv.
Okej. Vilken då?
Trippel är min favorit. Triple onion and chicken.
Vi provar.
Om det inte gått
Ja, om det inte gått då.
Om det
Skyller det på mig.
Om det inte gått är det äppelköpare.
Ja, vi provar.
Det är bra så.
Ja, det är bra så. ขอเบอร์
เมียคนละโต๊ะครับวันนี้
ขอเบอร์นะ
เอาเบอร์ถุงทองให้นะ
โอเคแก้วสาวสวยมาก
เมียคนละโต๊ะ
แอบถ่ายสาวสวีเดนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมโอ้สุดจัดเพื่อนๆเอ้ย
ก็ต้องเรียก
เลี่ยงล่ะ มาแล้วครับเพื่อนๆ
ตลอด
กับข้าว
อยู่บ้านเต็มตู้เย็น
นกก็รอสอยด้วยนะครับผม
อย่าโยนให้มันนะโดนด่านะครับโอ้โหวันนี้เราจะมา
สอยแฮมเบอร์เกอร์ นี่ แก้วครับผม
ฮะ อันนี้เหรอมาเอาอันนี้เหรอ
ของยูนัสนะครับผม
อืม
ยังไงคือซอยจุป่ะ
ให้บอกแนะนำหมู่บ่กับที่หนึ่ง
<laughs> นี่
ที่หนึ่งอ่ะ
สับแมนหน้ามัว
ขี้
<laughs>
เออได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่เอ๊ะก็ลองกิน
สดๆ
Oops. โยนัส
Bra grejer.
นี่เขาชอบเขาละ อาหารฝรั่ง แก้วตี เดี๋ยว เอา เบอร์เกอร์แฮม
แฮมเบอร์เกอร์
<laughs>
มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวทุย
พูดเลยโฆษณาให้เขาอีก
เสี้ยนหลังเสี้ยนหลัง ติดตามด้วยนะครับผม
Det har blivit ett sånt här kinesisk matlagningsprogram. De äter
งอ
livestream.
อ๋อ
ฟาง
<laughs> สวยนะ
ครับผม นี่ครับผม handmade
เอาแต่ละตอนหน่อยเธอ
ใครขยะไม่บ้าง
ผักก่อน คิดคำบอกก่อน <laughs> เลือกไปตัดเอา
แซ่บแซ่บ
คือซอยจูบอล
มีเพียบเหรอ
ก็ต้องขมเนี่ยจังหน่อย
บอกเขาใส่เพีย
ยังมาอ้อยเหรอเด้อ
อ๋อ
จบป .3 เมื่อวานนึง
มึงกันเลย
เพิ่งจบป .3 เลยนี่
ผู้สาวลอยลอย
อยู่นสองวะ
Hamburgaren bra? Var den bra eller?
เออ
Bra.
ผู้สาวลอยลอย ยูนัสเห็นแล้วแข็งเลยว่าซั่น หมายถึงขาแข็ง
อยู่นสองวะ What you say? You speak English?
Ja.
เดี๋ยวดิ
Du kommer bli van snart.
Ja, känner man igen något ord? Jag kan bara de här tilläggsorden, de här typ pom, pung och de här också små orden liksom. Kan inte själva orden som betyder något.
ได้อยู่นะ
Detta var egentligen deras starka hamburgare.
Ja.
Den var inte så stark.
Är det starkare?
Den var inte stark alls.
Alltså, jag ska vara med sen.
Säg till dem hämta fick pong.
Oj, oj, oj. Nu börjar det.
เอาบักเนี่ยคือครับวน ไปวนมา
Tyckte du den var stark? <laughs> Tyckte du den var stark?
Nej, men jag känner ingenting.
หำลิงบ่ล่ะเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
Har ni funderat på här?
ผู้สาวข้างหลังนะคุณ
อืม
ดูเลยเพื่อนๆดูเลยใครอยากได้เมียฝรั่ง
เรียบล่ะ
เรียบบ่ล่ะเอ้ย เอียงมา
Ja.
เอะอาคือสิเรียก
Vill du ha den medium eller?
โอเคเอาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Helt okej eller?
Ljus? Ja.
โอ้ไป อิ่มก่อนรถ
เอาว่า
Peroni ner till vänster, så det är Spartan och Åbro som är lageröl. Ja, absolut. Ronny. Absolut.
กินแต่ผู้เดียวลาไป
ฮะ
กินแต่ผู้เดียวลา
อิ่มหมดเลยท่านเนี่ย เบอร์เกอร์บอกใหญ่
ไปกินช้างกับลุงบาสกับลุงบาสมีช้างนะ
เพื่อนสะใภ้บ่กินเด้เพื่อนเลย
มาครับ
ลุงบาสมีช้างนะไป
เอานี่ล่ะ
ไปเร็ว ไปเร็ว
โอ้
Ja, sriracha också.
อ่ะ
ตาลอยเบิดแล้วบ่
ไปกินช้างกับลุงบาสไป
เอียงอ่ะ
Hinner äta upp innan srirachan kommer.
Ja, jag pratade med henne. Jag trodde hon pratade, jag pratade med henne.
ไปเอาเนี่ยไปเอาขนมกับลุงบาสเร็ว ไปเอากับลุงบาส
อืม
แซ่บอยู่
เดี๋ยวจะโดนนะ
โอ้ย
นี่แหละครับ ได้กินจังสิละ
เนี่ยนะครับผม
มันบ่คือบ้านเขาเด้ร้านร้อยก้อยขมต้มแซ่บ
บ่มี
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
แม่นอยู่บ่มีไก่ย่างเด้
ตำบักหุ่ง
อยู่เมืองนอกก็กินแฮมเบอร์เกอร์แหละครับผม กูคือกินทุเรศครับประเด็น
เอาไม่ออกเลยมั้ง พี่ท็อปเราก็เฮ็ดจังซี่บ่
อืม ก็เลียนแบบเขา จริงๆแล้ว กับพิษลิขสิทธิ์
กินโฟฟิสไหมเพราะว่าจะสั่งให้ กินเบร มักแกะ
อ้าว
มาวิลละฮะฟิส เช ชิคนี่ นี่
กินไหม
หลักเอาเงินกันสิ
ชอบไหมอ่ะ
ดูดก่อน
เฮ้ยจะกินสลัดอยู่
ดูดก่อน ต้องดูดไง โอ้ย โอเคครับเพื่อนๆ EP นี้ก็นั่งกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ขับรถชิวๆนะเพื่อนๆกับบาร์ไบเกอร์แล้วก็
ยูนัสไทเกอร์
ยูนัสของเรา
ยามาฮ่า
ยูนัสยามาฮ่านะครับผม เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแค่นี้นะครับผม นั่งกินข้าวกันชิวๆยังไงก็ EP หน้าก็ อย่าลืมติดตามนะครับผม พบกับผม BELL BIKER
บาสไบเกอร์เมียเผลอแล้วเจอกัน
นี่แล้วก็ยูนัส FC ของเรานะครับผม ยังไงก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายยูนัส
บ๊ายบาย
Hej då <laughs>
โอเค